โอเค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 ไปพบกันเลยไปพบกันเลยไปพบกันเลยครับนี่คือ Friends of Attack ใหม่ครับ taytawan คริสพีรวัส
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เย้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่แบงค์ด้วย สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีแบบเป็นทางการ
ใช่อย่าเป็นทางการใช่
ครับตื่นเต้น
เมื่อกี้พี่หมากเขาถอดเสื้อไปแล้วนะฮะ
ผมยินดีพี่เตถอดเลยครับ
โอ้สนุกสนานวันนี้มากันเยอะแยะอ่ะทักทายทุกคนหน่อยเลยเชิญเลยเตเลยครับ
ครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ไม่เจอกันนานเลยคิดถึงเลยครับ
นานนี่นานจริงเปล่า
นานจริงผมไปแบบต่างประเทศมาไปทำงานเยอะก็เลยไม่ค่อยได้เจอทุกคนเลยช่วงนี้
อ่า โอ้ดีวันนี้ใกล้ชิดกันเลยนะอ่ะคริสเชนครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดี Friend of Attack ทุกคนเลยครับ โว้
โอ้
ขอบคุณมากครับ
กำลังใจเพียบเลยถามความรู้สึกกันหน่อยดีกว่าในฐานะ Friend of Attack
ครับ
เนอะทั้งสองคนรู้สึกยังไงบ้างเพราะเป็นครั้งแรกเลยนะที่มี Friend of Attack Attack ไม่เคยมี Friend of Attack มาก่อนเลยนะฮะนี่คือปีแรกแล้วก็ได้น้องๆทั้งสองคนไปว่าไงครับ
ครับผมก็รู้สึกใหม่ครับ
ครับ
รู้สึกหอมรู้สึกสะอาดด้วยครับผม
อ่า เหมาะอยู่แล้วเพราะ Attack ของเรามาในรูปแบบใหม่
ใช่ครับผมมารูปแบบใหม่แล้วก็ยังคงความแบบสะอาดเหมือนเดิม
อืม ใช่
มากกว่าเดิมด้วย
และที่สำคัญคือเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่มากๆด้วย
ใช่แล้วก็กลิ่นหอมมีให้เลือกสี่กลิ่น
โอ้โหต้องใช้แล้วล่ะสิ่งนี้มา
ชอบทุกกลิ่นเลยใช่ครับผม
คุยกันรับส่งไม่ต้องใช้พิธีกรแล้วฮะ จะเขาไม่ได้งานใหม่โอ้แต่หอมจะอาจจะเป็นโอ้โหเข้าขากันมากเลย
ไม่แล้วก็แล้วก็เออ
แล้วก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะครับที่ได้มาเป็น Friends of Attack ทั้งคู่เลย
ใช่ครับผม
เยี่ยมมากมาเป็นแพ็คคู่เลยนะฮะฟังเพลงปะ
ขึ้นมาร้องปะ
ใครก่อนดี
โอเค
ขึ้นมาร้องเลยดีกว่าอะอะอะไรนะอ้าวเขินแล้วเขินแล้ว
อะไรนะฮะ อ่า เกิดแล้วอ๋อโอเคใครก่อนดีได้คุยกันแล้วหรือยัง
โอเคโอเค ไปฉุบ
อ่า
อ่า แล้วถ้าไม่ได้เป็นอย่างคิวที่ซ้อมไว้ล่ะ
เราต้องปล่อยชุบก่อนไง
โอเค อ่าโอเคโอเค
อ่าปล่อยชุบก่อนเนี่ยชนะเริ่มก่อน
อ่าเริ่มก่อนโอเค
เฮ้ยเออดีว่ะ
เป่าทำไม
เออดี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 
เป่าเป็นพิธี
เออก็คือเตชนะใช่ไหมเมื่อกี้
ครับ
ครับผม
อ่างั้นเดี๋ยวให้พี่คริสไปพักก่อน
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเรากลับขึ้นมานะยกอีกทีนี้กับเตตะวัน
เขินกันหมดอีกแล้วมาทุกคนช่วยร้องหน่อยนะครับไม่มีอะไรนะที่เธอมองมาอย่างนั้นใครๆก็ทำกันแค่ห่วงเป็นเพื่อนทั่วไปไม่คิดอะไรนะ น ที่เธอพูดมาอย่างนั้นทำไมต้องเลิกลา ต้องเก็บไปคิดมากมาย ที่เธอทำลงไป มันต้องแปลว่าไงเป็นคำถามที่มันยังค้างในใจแค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นที่เธอทำกับฉันที่เธอเป็นอยู่รู้ไหมทำให้ใจสั่นๆรู้ไหมว่าฉันเริ่มหวั่นไหวโอ้เธอ ถ้าไม่คิดกับฉันก็อย่าทำอะไรฉันต้องคิดแบบนั้นเพื่อนกันและเขาไม่ทำแบบนี้หรือเปล่า
ไม่เห็นช่วยร้องเลย มา
ฉันควรจะต้องถอย หรือควรเข้าไปใกล้เธอเวลาที่ได้เจอ ต้องยิ้มและต้องทำไงใจหนึ่งก็อยากเธอ อีกใจก็ห้ามเอาไว้ไม่พร้อมจะเสียใจ ไม่พร้อมจะต้องเสียเธอ ที่เธอทำลงไปนั้นต้องแปลว่าไงเป็นคำถามที่มันยังค้างในใจแค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นที่เธอทำกับฉันที่เธอเป็นอยู่รู้ไหมทำให้ใจสั่นๆรู้ไหมว่าฉันเริ่มหวั่นไหวโอ้เธอถ้าไม่คิดกับฉันก็อย่าทำอะไรฉันต้องคิดแบบนั้นเพื่อนกันและเขาไม่ทำแบบนี้หรือเปล่า
ใส่หูแบบลืมใส่ ไม่ช่วยอะไรไหมนะ บัตรสองพันครับ สวัสดีครับ
แค่เพื่อนหรือมากกว่านั้นที่เธอทำกับฉันที่เธอเป็นอยู่รู้ไหมทำให้ใจสั่นๆรู้ไหมว่าฉันเริ่มหวั่นไหวโอ้เธอถ้าไม่คิดกับฉันก็อย่าทำอะไรฉันต้องคิดแบบนั้นเพื่อนกันและเขาไม่ทำแบบนี้หรือเปล่า
ขอบคุณครับ เดี๋ยวมีเพลง พี่ครับได้เพลงนี้เป็นเพลงของตัวเอง รู้ได้ไงครับ โอเคเพลงนี้ทุกคนจะช่วยร้องได้ไหมครับ ครับผมงั้นขอร้องเพลงตัวเองนะครับ
ฉันเก็บความรู้สึกเก่งไปใช่ไหม เธอเลยไม่รู้เลย แววตาที่เธอมองมาดูเฉยๆเหมือนเธอไม่รู้เลย ว่าฉันคิด อะไร ทั้งที่ฉันพยายามทำให้เธอแล้วทุกอย่าง แต่เพียงที่ฉันไม่พูดคำคำนั้น นี่เธอไม่รู้จริงๆใช่ไหม ว่าฉันนั้นคิดกับเธออย่างไร หรือเพราะฉันเองที่เก็บ ความรู้สึกเก่งเกินไป นี่เธอไม่รู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นเพื่อนที่เธอไม่ควรไว้ใจ อยากถามเธอดูสักครั้ง ฉันคิดอะไรเธอรู้หรือเปล่า ไม่ได้ตั้งใจเก็บความรู้สึก สิ่งที่ฉันเองมันก็อยากบอกกลัวว่าจะพูดไปที่รักมันไม่ไหวกลัวว่าเธอจะได้ยินเธอจะเดินหนีไปก็เลยใช้การกระทำมาแทนที่ความรู้สึกดูแลเป็นที่ปรึกษามาคอยจะแค่ให้เธออย่างดีแต่เหมือนเธอยังไม่รู้สึกตัวสักที ทั้งที่ฉันพยายามทำให้เธอแล้วทุกอย่าง เพียงที่ฉันไม่ได้พูดคำคำนั้น นี่เธอไม่รู้จริงๆใช่ไหม ว่าฉันนั้นคิดกับเธออย่างไร หรือเพราะฉันเองที่เก็บ ความรู้สึกเก่งเกินไป นี่เธอไม่รู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นเพื่อนที่เธอไม่ควรไว้ใจ อยากถามเธอดูสักครั้ง ฉันคิดอะไรเธอรู้หรือเปล่า ที่ฉันพยายามทำให้เธอแล้วทุกอย่าง แต่เพียงที่ฉันไม่ได้พูดคำคำนั้น นี่เธอไม่รู้จริงๆใช่ไหม ว่าฉันนั้นคิ กับเธออย่างไร หรือเพราะฉันเองที่เก็บ ความรู้สึกเก่งเกินไป นี่เธอไม่รู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นเพื่อนที่เธอไม่ควรไว้ใจ อยากถามเธอดูสักครั้ง ฉันคิดอะไรเธอรู้ใช่ไหม หรือเพราะฉันเองที่เก็บ ความรู้สึกเก่งเกินไป นี่เธอไม่รู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นเพื่อนที่เธอไม่ควรไว้ใจ อยากถามเธอดูสักครั้ง ฉันคิดอะไรเธอรู้หรือเปล่า
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ยังไม่หมดยังไม่หมดของผมหมดแล้วแต่ว่าน้องชายของผมครับเพิ่งไปมีคอนเสิร์ตกลับมาจากญี่ปุ่นนะครับ อยากให้เขาได้ผมผม นับถือเขามากในฐานะดนตรีอุ้ยอ้าวอ้าวอย่าเพิ่งสิยังไม่ได้เปิดตัว เอาใหม่ อยากให้ทุกคนนะครับไป enjoy กับโชว์สุดมันจากน้องชายผมครับคริส พีรวัสครับ
แม่ ชงซะไม่มั่นใจเลย
เลยอะ
เนาะ
อยากเอาไปร้องแต่ว่าท่องเนื้อหาแล้วไม่ เนื้อหาเยอะอ่ะ
เดี๋ยวเอาใส่เสียงผมไว้
ได้ได้ไหมได้ใช่ไหม
ใส่เสียงแรปผมไว้ โอเคครับ
แล้วพี่ก็ได้ร้องแค่ครึ่งเดียวใช่ไหม
<laughs> ไม่ต้องเอาไปดีกว่า
หล่อมาก คนไหนคนไหน
พี่แบม
อ่า
อ้าวจริงเหรอ โอเคใช่พี่แบมหล่อจริง
ใช่จริงด้วย
ใช่จริงด้วยครับ
ของคนนี้หล่อมากแต่ฝั่งเนี้ยถึงหน้าตาจะติดลบ
อ่า
แต่ถ้าลองคบแล้วจะติดใจ
นี่ ถึงหน้าตาจะคิตตี้แต่ body มาเวลนะครับ
โอเค The Body Marvel
เป็นยังไงอ่ะเข้าเรื่องกันหน่อยเพราะว่าวันนี้เรามาในฐานะ
ครับ
Friend of Attack
ครับผม
คือ Friend of Attack Attack เนี่ยสามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เราสองคนได้ยังไงบ้าง
คือสำหรับพี่ที่รู้สึกว่าในในยุคสมัยนี้นะแล้วก็เราเป็นคนรุ่นใหม่บางครั้งเราเราชอบความสะดวกสบาย ชอบความแบบฉับเร็วรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ซึ่ง Attack นี่คือดีมากๆ เราไม่ต้องขยี้ไม่ต้องซักอะไรเยอะแยะมาก
นี่
โยนเข้าเครื่องซักผ้าออกมาสะอาดเลยครับ
จริงจัดการให้หมดแล้ว
ใช่ครับผม
เตละครับ
ครับของผมนะครับไลฟ์สไตล์ก็เป็นคนอ่า เป็นคนชอบใส่เสื้อสีอ่อน
อ่า
แต่กินอาหารสีเข้ม
ใช่ และเลอะบ่อยด้วย
และจะต้องเลอะทุกวันคือวันไหนอ่ะคือใส่เสื้อสีอ่อนต้องกินอะไรที่มันกระเด็นอยู่ตลอดเป็นใช่ไหมครับคริสแต่วันไหนใส่เสื้อสีเข้มไม่เคยเป็นเลยหรือว่ามันเป็นแต่ว่าเราไม่เห็นก็ไม่รู้
ครับ
เออ
ซึ่งถ้าเป็นแต่ก่อนก็คือจะต้องแบบเข้าห้องน้ำแล้วเอาสบู่อะถูๆแล้ว
อ่า
เออฮะอ่าฮะ
ก็จะเดินออกมาจากห้องน้ำเป็นเสื้อดวงๆอย่างเงี้ยกลับไปก็ต้องให้แบบพี่แม่บ้านแบบแช่ให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ใช่ อ่าฮะ
แอทแทค ใหม่เขาแบบ คือไม่ต้องขยี้ไม่ต้องแช่อะไรเพราะเขามีอ่า
อ่าฮะ
micro wash
นี
อ่า
่
ซึ่งสามารถอ่าเข้าทำความสะอาดได้ลึกซึ้งถึงเส้นใยเอ้ยลึกซึ้งว่ะทำความสะอาดลึกถึงเส้นใยผ้าเลย
ใช่เนอะไม่ต้องขยี้ไม่ต้องแช่
ครับผม
ซักเลยแต่ระวังหลุดที่ซักนะ
ใช่
หลุดที่ซักรัก
รักที่สุด
ที่สุดเอ้ยเลย โอ้เอ้ยตื่นตื่นตื่นไม่ทันเว้ยตื่นเว้ย
อยู่ข้างเวทีเมื่อกี้ตอนร้องเพลงเอ๊ะเราเตรียมอะไรดีนะ
ตอนมา Friend of Attack มีสองตอนกลับเหลยแค่หนึ่ง
พอได้ไหม ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วนี่จะว่าไปเมื่อกี้มีสองมีหนึ่ง
ครับ
พูดถึงกลิ่นมีสี่กลิ่นด้วยกันสี่
ครับ
ครับผม
สีด้วยกันชอบกลิ่นไหนสีไหนกันบ้างเนี่ยอยู่ด้านข้างนี้อยู่แล้ว
คริสชอบสีไหน
อ่า
เออ
สมมุติว่าถ้าต้องให้แตกต่างจากพี่หมากอ่ะเพราะว่าพี่หมากเนี่ยเมื่อกี้เขาชอบมากกับ
ขอตอบก่อนเลยโดนแย่ง
Clean Advance พี่หมากชอบสีอะไรฮะ ถูกต้องแล้วสีฟ้าเนี่ย
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำผมไม่ซ้ำพี่หมาแน่นอน
กลิ่นหอมสดชื่นอันนี้คือสิ่งที่พี่หมากชอบมาก
จริงๆได้ลองดมดูแล้ว
ครับผม
เออ
แต่รู้สึกว่าจมูกขวาผมชอบกลิ่นนี้
แต่จะ
ใช่
จมูกขวาชอบ
รูหมายถึงรูจมูกเหรอ
รู้รู้จมูกขวาชอบกลิ่นนี้แต่พอดมรูจมูกซ้ายเอ๊ะรูจมูกซ้ายก็ชอบกลิ่นนี้
อาจจะโห
โอ้โห
มันเลยกลายว่าเอ๊ะทำไมเราต้องไปหาหมอหรือ
ขนาดนั้น
ไปหาหมอ
เปล่า เพราะว่าชอบไม่เหมือนกันในสองรูจมูก
ไปนอนไหมไปนอนไหม
ไปนอน ไปนอนไหม เออแต่ก็คือชอบทั้งสองกลิ่น
จริงๆชอบทั้งหมดเลยด้วยครับมันหอมมากๆใช่ครับ
อ่า อ่าก็จะมี Lady Elegant แล้วก็
เซเซ
Charming Romance
อ่า Charming Romance
พี่เตถ้าบอกห้ามซ้ำนี่ก็คือเหลือแค่กลิ่นเดียวแล้วล่ะ
ครับผม ส่วนของ ของเตเป็นคนแบบว่าทำงานหนักกลับมาบ้านก็อยากจะแบบ
อ่า
relax หรือแบบออกจากบ้านเนี่ยได้ดมเสื้อหอมๆก็จะ
ครับ
relax ก็เลยชอบกลิ่น
ฮะ
uh relaxing botanic อ่าสี
อ่ารู้สึกผ่อนคลาย
ใช่คือผ่อนคลายครับหอม
ครับ
แต่ได้ข่าวคุณไปเที่ยวเพื่อนต้องบอกว่าเฮ้ยเที่ยวแบบสบายเพราะว่านี่ไปแบบจะจะไปแบบลุยมาก
ใช่ จะไปเที่ยวลุยๆแล้วถ้าซื้อเอ่อไปเที่ยวลุยๆเนี่ยรับรองเดี๋ยวดินโคลนกระเด็นใส่เสื้อจะต้อง
อ่า
พึ่งน้อง แอคแท็ก ใหม่
นี
เออ่
ก็ไปยาวๆก็สามารถพกไปด้วยนะ
ใช่ใช่ครับผม
ใช่ป่ะคือบางทริปถ้าเราไปกันยาวๆอ่ะเข้าเป็นแบบอพาร์ตเมนต์หรือ
ใช่ครับ
Airbnb เขาก็มีเครื่องซักผ้าก็ใช้ได้เหมือนกัน
ไม่ต้องเสียเวลามาแช่อะไรอย่างเงี้ยเราเอาเวลาไปเที่ยวดีกว่าเนอะไม่งั้นเดี๋ยวต้องครึ่งวันต้องมานั่งซักผ้า
สะดวกสบายมากๆใช่ เออจริงๆประหยัดเวลาไปได้เยอะนะกับ Attack ใหม่ครับผม
ใช่ใช่ครับ
ถูกต้องถูกต้องงั้นอยากเชิญชวนเลยจริงๆเพราะว่าเมื่อกี้พี่หมากเขาออกมาโชว์ให้ดูแล้ว
ครับ
เปื้อนแบบว่าโอ้โหเคลอะมากแล้วก็ซักให้ดู ยี่สิบห้า นาทีสะอาดมากๆนี่คืออานุภาพของ
ครับ
Attack ใหม่เลยครับแล้วก็เชิญชวนเลยนะคือถ้าซื้อครบทุกๆแปดร้อยบาทอ่ะ
ครับ
ก็จะได้เสื้อสุดพิเศษนะครับเป็นเสื้อ Attack X Benzilla พิเศษมากๆสำหรับวันนี้เท่านั้นเลยนะงั้นสามารถเนี่ยซื้อได้วันนี้เอาไปเสร็จนำมายื่นให้ทีมงานด้านขวาของเวทีตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็รับของที่ระลึกกลับบ้านไปเป็นของขวัญจาก Attack นะ Attack X Benzilla นั่นเองอ่ะทั้งสองคน
ครับ
Friends of Attack
ครับ
ครับผม
เชิญชวนให้ทุกคนเข้ามาได้ลองได้สัมผัสกับความเจ๋งของ Attack ใหม่กันหน่อยครับ
ครับผมก็ คือของดีๆอย่างเงี้ยผมไม่อยากเป็น friend กันแค่สองคนอยากเชิญทุกคนมาเป็น friend ด้วยกันเยอะๆนะครับเพราะว่า Attack ใหม่เนี่ยเหมาะกับคนรุ่นใหม่มากๆที่อยากจะประหยัดเวลานะครับผมก็
นี่
ใช่ครับ
คือเทคโนโลยีอะไรเขาล้ำล้ำไปอีกมากเลยเหมาะคนรุ่นใหม่ที่แบบไม่มีเวลาแล้วอยากแบบใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายอะไรเงี้ยใช่ครับผมก็มาลองใช้กันเยอะนะครับของดีผมไม่เคยหลอกใครอ่า
ถูกต้องครับ อ่า
ครับผมก็แล้วก็ฝากด้วยเดี๋ยวเต้กับคริสเนี่ยในฐานะ Friend of Attack เนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์กับทุกคนด้วยฝากติดตามยังไม่บอก
ครับผม ขอติดตามรายละเอียดกันเลยรับรองว่าของดีแน่นอนครับผม
ใช่ ครับผม
เลิศเลิศเลยนะ
เลิศ
ถัดไป
เลิศเกินนะ
เลิศที่สุด
แท็กใหม่เขาเลิศเกิน
<laughs> ครับผม
อ่ะพี่คริสสักหน่อยฮะ
ก็อย่างถูกอย่างที่พี่เตพูดเลยครับผมรู้สึกว่าในยุคนี้เราเราเน้นความรวดเร็วแล้วก็ความสะดวกสบายนะครับก็ Attack สิ่งใหม่รับรองว่าสะดวกสบายตามใจพวกคุณอย่างแน่นอนนะครับบางครั้งต้องมายุ่งยากกับการแช่การขยี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้ามี micro wash มีพลังซักที่มันดีมากๆก็สะดวกสบายซักโยนซักแล้วออกไปใช้ชีวิตได้เลยครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะเอาฝากผลงานอีกสักหน่อยติดตามอะไรได้บ้างครับช่วงนี้พี่คริสก่อนเลย
ผม ครับ ครับผมตอนนี้ก็ยังมีเอเชียทัวร์อยู่นะครับผมในคอนเสิร์ตเพิ่งไปที่ประเทศแรกมา
เพิ่งเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นโอ
กลับไปจากญี่ปุ่นใช่ครับเดี๋ยวจะมีไปต่อก็ใครว่างสะดวกบินตามไปด้วยกันก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
้
นั่งสายอะไรไปนะครับพี่
อ่านั่งสายแปด
สายไป
สายการบินไหมล่ะ
อยากอยากไปด้วย
สายแปดมันมันจะเอ่อไปรอที่บขสนะเดี๋ยวเจอกัน
อยากไปดูสักครั้งหนึ่ง
จะถึงไหมนั่นน่ะ
ครับก็มีมีซีรีส์สองเรื่องครับในปีนี้ครับ The Jungle แล้วก็บทกวีของปีแสง on air ภายในเดือนนี้แล้วครับยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ
ครับผมของเตนะครับเอ่ออีกไม่กี่วันอีกไม่ถึงสิบวันนะครับกำลังจะมีคอนเสิร์ตเบลูก้านะครับผม มาไหมอ่ะ
ผมผมไปแน่นอนพี่เจอผมแน่
โอเคโอเคได้ครับ
เห็นเห็นซ้อมซ้อมอยู่ซุ่มซ้อมกันอยู่
ซุ่มอยู่ใช่ครับผมก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบเรียนเชิญด้วยนะครับทุกท่านเลยนะครับ
สี่คน โอ้ย ไปจัดไป
เหมือนเหมือนเหมือนเชิญไปงานแต่งเลย
เอาเอาขอเสียงขอเสียงคนไปเบลูก้าแน่นอนหน่อยไป
ใครมีบัตรแล้วเนี่ยอย่าอย่าอย่าทำหายนะครับผมเก็บบัตรไว้ดีแล้วก็เดี๋ยวเจอกันวันที่ยี่สิบนะครับแล้วก็ขอให้ทั้งฮอเนี่ย
อืม
มีกลิ่นหอมฟุ้งของ Attack ใหม่ด้วยนะครับ
เฮ้ย
ซักเสื้อผ้าที่ที่เตรียมมาอย่างดีไปเลย
โอ้ คือเอาง่ายว่า costume ในเบลูก้าทั้งหมด
ต้องซักด้วย Attack ใหม่ใช่ครับผม
แอทแทคใหม่เท่านั้น
เอางั้นเลยเหรอ
ครับ
คือเตออกมาจากเวทีขอให้กลิ่นตีจมูกมาเลย
นี่
ใช่ เพราะฉะนั้นในวันที่เบลูก้าเล่นโชว์เอ่อรบกวนเชิญเชิญพี่ๆทุกๆคนไปดูด้วยได้นะครับ
เรียน
ว่า
ครับผม
เชิญนะครับเรียนเชิญนะครับแล้วก็เดี๋ยวการจะมีซีรีส์เรื่อง
เชิญเชิญครับ
Cherry Magic เหมือนกันนะครับผม เฮ้ยช่วงนี้เราสองคนแบบ relate กับญี่ปุ่นเยอะมากเลยนะคริสก็ไปอ่า Cherry Magic นี่ก็เป็นเป็นซีรีส์จากทางญี่ปุ่นเหมือนกันใช่แล้วเดี๋ยวคริสก็มีคอนเสิร์ตญี่ปุ่นนะเออ
ใช่ครับ แอทแทคอีกโอ้
ใช่ใช่มันประจวบเหมาะไปกันหมดเลยอ่ะ
มันดี เออ
โอซึกเรสมาเดส
เออให้แฟนๆญี่ปุ่นมาซื้อมันก็คงจะดีอะนะ
ใช่ใช่ใช่ก็คือมาบินมาซื้อที่นี่เลย
บินมาซื้อที่นี่เท่านั้น
ใช่
เอ๊ะคุ้มไหมนะโอเคครับผมฝากด้วยครับ
ครับผมฝากด้วยนะครับทุกคนฝากด้วยครับ
すごいですかすごいですแปลว่าสุดปัง
ตัวเดียว
สุดปังมากๆเนอะ Friend of Attack เนอะติดตามผลงานแล้วก็ติดตามในฐานะ Friend of Attack ด้วย
ครับผม
ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณคริสเต
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยูยูชาวบ้านว่าบ้าน อยู่บนเวทีก่อนนะ host สวยๆหล่อๆนะครับ ให้ทุกคนได้snap ภาพกัน แล้วโอกาสนี้ครับ เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านบริหารนะครับได้ถ่ายภาพกับ Friend of Attack ทั้งสองคนเลยนะครับ Mister Shimizu Yuji ครับ C E O of Kao Industrial Thailand Company Limited ครับ Mister Matsuoka Shinji V P of Marketing, please join us on stage as well. And Mister Koike Yasuyuki, V P of Sales. ที่สุดอะ Friend of Attack ฮะ ตอบโจทย์สุดๆ เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ อย่าลืมนะเมื่อกี้สัญญากับพี่เตพี่คริสกันไปแล้วนะใช่ไหม ไปที่ไหนในกลิ่นต้องฟุ้งหอมเป็นกลิ่น Attack ใหม่เลยนะฮะ เลือกได้เลยครับ มีทั้งหมด สี่ กลิ่นด้วยกัน Clean Advance จำไว้สีฟ้านะ ที่หมากชอบมาก อันนี้เป็นกลิ่นหอมสดชื่นฮะ ส่วนพี่คริสเขาสองรูจมูกเขาแตกต่างกันนะฮะ รูหนึ่งเขาชอบ Charming Romance นะฮะ อีกรูหนึ่งชอบ Lady Elegance ครับ สีชมพูกับสีแดง ก็จะเป็นกลิ่นแบบ floral floral ขอบคุณครับ ขอบคุณท่านบริหารด้วยนะครับ Thank you very much. All our executives on stage, thank you so much. ขอบคุณมากเลยครับ แต่คริสยังไม่ไปไหนนะ เดี๋ยวไปที่backdrop ที่พี่สัมภาษณ์รอสัมภาษณ์อยู่นะฮะ ขอบคุณอีกครั้ง ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจกันนะฮะ ชาวบ้านและยูยูโซเชียลมา ขอบคุณครับดังก็